สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCK บาทินพมดิตนะฮะ เปลี่ยนแล้วนะผู้ชม แต่ว่าชื่อช่องนั้นยังเหมือนเดิมอยู่ เปลี่ยนเฉพาะ บริบทที่ผมพาท่านผู้ชม มาเข้าบท เข้าตอนนี้แหละครับ จากเดิมทีกันนิกาจ้า ตอนนี้เป็น KANNIKA TRUCK นะครับ สื่อความหมายบอกว่าเป็นรถบรรทุกครับผู้ชม ล้อเยอะซะด้วยนะ ในช็อตนี้ครับ พามาดู excavator แล้วก็ตัวรถบรรทุกหกล้อโซน จันทบุรีนะครับหกล้อยางพัน ยางพันร้อยครับ มีตำนานนะผู้ชมนี่ฮะ คุณปู่หน้ายาวของเราแม่ โดยส่วนตัวแล้วต้องบอกว่าผมชอบฮะ อะไรที่มันคลาสสิกย้อนยุคแบบนี้ครับ ที่สุดครับท่านผู้ชม ที่สุดของรถขุดนั่นก็คือ สามสองสาม จี ซี ในพิกัด ยี่สิบ ตัน แต่ว่าคันนี้เอาเข้าจริงๆแล้วหนักเกินนะผู้ชม หนักอยู่ที่ ยี่สิบสาม ตันกับอีก สองร้อย กิโลกรัมนะฮะ หก สูบ จี ซี ตัดระบบ payload ออกเน้นที่ ความคุ้มค่าการใช้งานครับ อะไรที่มันล้นๆ อะไรที่มันไม่จำเป็นกับการใช้งานชีวิตจริงแบบนี้ตัดออกครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตาชั่งดิจิตอลนะครับผู้ชม การชั่งวัดตวงนะฮะ น้ำหนักดิจิตอลแล้วก็การขุด แบบ auto การสวิงแบบ auto นะครับ ในระบบตรงนี้เราเรียกว่า payload ครับท่านผู้ชม ใน สามสองสาม จี ซี ไม่มีระบบ payload นะฮะ ในเมืองนอกมีตัวท็อปครับ สามสองสาม ก็คือ หก สูบตัวท็อปเลย จะไม่มีภาษาอังกฤษรหัสตามท้าย ไม่มีคำว่า จี ซี นะครับ เพราะฉะนั้น จี ซี นี่ก็หมายถึงรถขุดทั่วไปฮะ General Construction ครับ ความหมายของเขาคือรถขุดทั่วไป แต่ว่าช่วงล่างเป็นแบบ Heavy เหมือนกัน roller แปดตัวครับ แอ แอล ซี ยาวพอสมควรปะ ไปดูการออกตัวของหกล้อคันนี้แหมถือว่ายังแรงดีครับ ใช้ได้ครับ มา มาดูรถขุดกันต่อผู้ชม หลายคนสอบถามกับผมมาว่ามันใส่ดีบ่ป่ะนะ <laughs> หมายถึงว่ามันขุดแล้วมันมีอาการอะไรหรือเปล่านะฮะ มันใช้ดีไหมรถใหม่ครับ มันก็ใช้ดีแล้วฮะ ที่สำคัญครับแรงดีด้วย สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของคันนี้คือในเรื่องของบุ้งกีนะครับ บุ้งกี หนึ่งจุดสาม คิว ใครที่อยากจะตักแบบปริมาตรแบบอุ้มๆหนักๆแบบนี้ฮะ จัดเลยครับ บุ้งกี หนึ่งจุดสาม คิว เขาบอกว่าเป็นบุ้งกี Family ฮะ Universal Family นั่นก็คือตัวโบ๊ทตัวสลักครับ หูมัน สามารถที่จะใส่มาตั้งแต่รุ่น สามสองศูนย์ ซี ขึ้นมาเลยนะครับ สามสองสาม สามสองศูนย์ ใส่ด้วยกันได้ครับ มือบุ้งกี เพราะว่าบางเนื้องานบางจังหวะงานฮะ รถอาจจะทำงานได้เหมือนกัน เอาไปทำงานในท่าทรายในบ่อทราย ก็ต้องการบุ้งกีที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ตักแต่ละทีต้องคุ้มค่าฮะ แต่ว่าบางงานก็คือเป็นขุดทั่วไปครับ บุ้งกีหนึ่งคิวกำลังพอดี คันนี้ก็คือทำมากลางๆนะครับ ระหว่างตรงกลางของ สามสองศูนย์ หกสูบ กับ สามสองศูนย์ จี ซี สี่สูบ คำตอบก็เลยออกมาเป็นคันนี้ สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสิ่งที่เหนือและก็โดดเด่นนั่นก็คือเรื่องของบุ้งกีที่กล่าวไปนะฮะ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับ กับ สามสองศูนย์ แต่ว่าแรงม้านี่เขาจะน้อยกว่านิดนึงฮะ ตัวนี้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับ มีกล้องหลังเหมือนกัน ภายใต้สโลแกน และก็สติกเกอร์ที่ออกแบบมาใหม่นะฮะ นั่นหมายถึงว่าการใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็เทคโนโลยีรอบด้านครับ เป็นรังผึ้งหกเหลี่ยม ล้อมกรอบด้วยตัวหกเหลี่ยมสีแดงๆนะผู้ชม ดูเป็นแบบสามมิติ มาแทนที่ตัวเดิมตัวเดิมต้องออกแบบมาค่อนข้างยาวนานนะใช้มายาวนาน ต้องมีวันเปลี่ยนแปลง หลายคนก็ยังไม่ชินตา ตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้นะครับเริ่มที่จะเปลี่ยนกันหมดละ ทางบริษัทบอกว่าใครที่อยากติดสติกเกอร์ใหม่ ที่บริษัทก็มีขายเหมือนกันครับ แต่แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะสติกเกอร์ฮะ <laughs> มาอีกครั้งแล้วผู้ชมนี่คือคุณปู่ระดับตำนานเหมือนกัน เขาบอกว่าเครื่องร้อยหกสิบห้าไม่โบ ถือว่าชันครับชันเลยล่ะ มีกันตกอยู่ครับ สเต็ปสองก็แมคโครแล้วฮะกันตก ยังนะครับยังไม่ถือว่าสุดยังไม่ถือว่าลึกสุดนะ ทางเจ้าของที่บอกว่าเอาจนน้ำซึมน้ำออกนะครับ เอาไว้เป็นที่พักน้ำ สำหรับการรด สวนทุเรียน สวนมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว <laughs> โซนจันทบุรีฮะคุณผู้ชมนี่คือ อากาศเขาได้ครับ ปลูกอะไรก็ได้กินฮะ อร่อยด้วย เมืองจันทร์เป็นเมืองผลไม้อยู่แล้วครับขึ้นชื่อลือชาฮะ ทุเรียนจันทร์ นู่นแหละครับหน้าแล้งนู่นแหละมีนาเมษานู่นแหละครับอร่อยฮะ ทุเรียนจันทร์เนี่ย โอ้ กระดกเหมือนกันนะผู้ชม ยืดไปสุดเลย น้ำหนักตัวยี่สิบสามตันสองร้อยกิโล เจอบุ้งกีหนึ่งจุดสามดินหนักๆแต่ยังไม่อุ้มนะ มันอุ้มไม่ได้ครับ ต้องไปเจอดินเหนียวๆ เนี่ยครับ อุ้มแล้วก็จะหกครับ ห้าตักมาตรฐานนะครับผู้ชม โอ้โห แน่แน่นอนจริงๆเลย อ้าวเรียบร้อยเลยครับในช็อตนี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ร่วมติดตามกันนะฮะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ